ชาลีคราฟหยอดไปลูกนี้สิโรจน์มงคืนมา
อ่ะ อ่ะมา
วันนี้สัสลักนี่อวบเลยครับโดนสิโรจน์นี่โถมทุกลูก
คุณชอนจะไปไหนครับ
ไม่สวัสดี
มาครับดูจังหวะกระชากของแฟรงก์กัสตาเยด้าครับ มาทางซ้าย
สวัสดีครับคุณชอ
สวัสดีน้อง
นสวัสดีครั
มีวสันต์ครับชะลอบอลไว้
ๆสวัสดี
บ คุณชอนจะไปไหน
ให้กับสัสลัก สัสลักเปิดด้วยซ้ายลูกนี้
เออจะดูจะตก
บอลหล่นครับ
ไม่ตกแล้วคุณชอนจะไปไหนครับ
แล้วก็มีฟาวล์
จะไปอุบล
มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ไป
ไปหาใคร
ไปค่ะอุ้งอิงจ้าจ๋า
กดที่หลังของจตุรพัฒน์ครับ
จะไปเครื่องบินหรือรถไฟ
รถไฟ
จักชึกฉักชึกฉักพูดพูด
ต้องพยายาม save ตัวเอง ระวังตัวมากขึ้นนะครับ
ฉักชึกฉักชึกฉัก
ตัวเองโดนใบเหลืองไปแล้วครับจากจังหวะ
ฉักชึกฉักชึกฉักพูดพู
เกือบจะเป็นใบแดงนะครับ
ดถึงแล้วจ้า ลงได้
เวลาเหลือเยอะครับก็ต้องพยายาม save ตัวเองนะครับโจนาธานโบลิงกี้
จะกลับจะกลับหรือยัง
ยัง
เอาไปหาอุ่นจ้าจ๋าเล
แต่
ย
แต่คนนี้ครับโอ้เดี้ยงไปก่อนแล้วครับสิโรจน์จันทอง
อ่าทีนี้ถึงเวลากลับแล้วจ้า จะกลับรถไฟหรือเครื่องบิน
ตะคริวขึ้นครับที่ ขาซ้าย
อืม
ก็ได้บอลเยอะนะครับในช่วงครึ่งหลังแล้ว
จะกลับด้วยรถยนต์
ดูจังหวะนี้ครับ
รถยนต์เอื้อ
กระแทกกับ
ปูนปูนจื
สลักแล้วลงครับ ตะคริวมาจังหวะนี้หรือเปล่าครับนี่ครับ
นตื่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 นหนักจริงๆเลยเดิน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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
เลี้ยวซ้า
วันนี้แอดมีกิจกรรมดีๆมาแจกทุกท่านอีกแล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับ
ย เลี้ยวขวา ซ้า ย
สิบสี่ เอ เค สมัครวันนี้รับไปเลยเครดิตฟรี
โอเค จะไป
เก้าสิบเก้าบาท
หา
แค่ทุกท่านแอดไลน์มาที่
จะไปหา จะไป
ไลน์ แอท
จะไปหาหนูยิ้ม
สิบสี่ เอเค หรือกดตรงที่แอดมินปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์
เอามา ขึ้นเครื่องใช่ไหมล่ะ
แล้วบอ
ขึ้น
ไปเล
กว่ามาจากหนังสือ
เครื่องบิน
ยฟู
เท่านั้นค่ะ
ขึ้น
อย่าลืมเติมแอดนำหน้าด้วยนะคะ
ขึ้นเครื่องบินนะ
ครับนุ่มมากเลยขึ้นเครื่องบิน
คนแรกของ
วิ
นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับโอลิเวอร์แกลนเบิร์ก
ว
เครื่องบินขับเองด้วยเนี่ย
วิ ว วิ
นะครับให้มา
ว
เครื่องบินขับเองด้วยเนี่ย
ที่มาแกนโรครับ จะปิ้งหนี
มาเร็
มีตัวซ้อนครับคาสิสมาช่วยซ้อนนฤบดินทร์
ว ถึงยัง
นฤบดินทร์เคลียร์ไม่ค่อยดีครับลูกนี้เดล
ยังเลยอีกนาน
โอ
ปิโน้เดลปิโนพักโอ้โหแต่ว่าดูเหลี่ยมของ
ถึงแล้วจ้า อึบ <laughs> ช้อน
สุพนัทแม่แต่ก็
ช้อนอยู่ไหนเนี่ย
ไปไม่รอดนะครับฝืนไปหน่อย
เอาอยู่นี่เหรอ
สับไปแย่งบอลกลับมาได้ดีครับ
<laughs> ชอบไหม
ชอบ
ได้ขี่อะไรบ้างหนึ่ง
แกลนเบิร์กครับได้บอลแล้วนะครับให้มา
ฉันได้นั่งอะไรไปบ้างรถไฟ
พัชรพล
สองรถยนต์สามอะไรครับ
เดกลูเกอร์วางข้ามมาซ้ายแต่ก็ไม่แม่นครับ
เครื่องบิน
เครื่องบินอันไหนอันไหนนุ่มนิ่มที่สุด
ก็แก้เกมแล้วนะครับ
อันไหนนุ่มนิ่มที่สุดเครื่อง
เยอะ
คนแรกนะครับ
เครื่องบินใช่ไหม
ฤดูกาลนี้ไทยลีกเปลี่ยนตัวได้ห้าคนนะครับ
เครื่องบินกับรถไฟกับรถยนต์
และอันไหนฉึกฉักฉึกฉักขรุขระมากที่สุด
สามครั้งนะครับไม่รวมช่วงพักครึ่งเวลานะครับ
รถ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกติกาสากลของ
รถยนต์
รถไฟป่ะหรือรถยนต์
รถ
บอลระดับ
ยนต์
ฟีฟ่าไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อรถยนต์
โอเค
ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็
ขอเล่นต่อ
ขอเล่นต่ออ่ะไปเลยฟิ
ฤดูกาลนี้ก็เปลี่ยนห้าเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ก็ฝืนสากลมาอยู่ตั้งนานนะครับ
ว
ถือเป็นการ save นักเตะด้วยนะครับ ลองยิงไกลครับโอ้โห